ใคบันทนมเพิ่งหยิบฮอดปดียวนอโอยนอยู่กับนายใ่อยู่กับน้องุ่มะอยันี่ยนอะไรีใจกวนๆน่ะอะไรนห่ะหักกระเดินขึ้นเอ้นแอบกรักไล่กันเออเอ้ยกำงเล่นเกม แกะเรือยๆวนแก่เรยเอาลองแก่ด้วห้อยเห็นออห็มาเห็มาเห็นมาบอกให้มาจุดไม่มาจุกเทไร่เลขเบอร่ไรครับสเก้าเก้าเก้า อยู่นยครับสามร้อยนานๆแบบนี้สามร้อยไม่เอาไม่กินยี่สิบบาท่ะไรกเนา่แดงสามร้อยุ๊ยอ่ะสิบบาท แงว่เนล่ะน่ขนาดว่าเอาเราไม่พิเศษเห็นนี้เนี่ยเงินให้ผมเถอะเราพิเศษเิให้คนอื่นไปจ้าไปจ้าขนาดนี้เลยที่เราม่พิเศษใส่โพี่เพื่นให้ผมดีกว่าเรา่ิเศษเองดเหนียวแทบมีกับตาตวที่ได้เลยยี่้บาทมาเถอไม่มีโชคผมละน้อง่ะ รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงรู้สึกว่ามันต่ำต่ำน้อยต้อยใจมากเลยตามยไงคะตามมาตามมาพี่เสะครับไม่หนาวชื่อความหวานถึนแค่แค่ควมชื่นชอบดีแค่ใครตามม้พี่เสะจ้ะเมื่อกี้หนูเอาให้ตามเราพี่เสีอันนึงแล้วก็เบอร์ท่ากันอันนึงให้มาสองอันจ้ะมันเลือกเอาอันไหนอันที่เปนใคต่อได้เบอร์ไหนเบอร์ไหนต่อได้เบอรดนี้ บอร์ไหนแกพอดูสิแกแกพอดูไหนได้เบอร์ไหนลูกได้เบอร์ไหนเบอร์ไหนโชว์ไหนโชว์ไหนไ้ได้่ก็มาต่อเด้อ